สายกระพงงานเก็บตก ถ้าไม่เป็นกระดี่ตัวเล็กๆ ก็ต้องพึ่งพาเหยื่อยางหัวจิ๊กไซส์แบบ ultralight นี่แหละครับ ถือว่าทีเด็ดเลย และสำหรับคลิปนี้บอกไว้เลยนะครับ มีติดกระเป๋าไว้ไม่ผิดหวังสำหรับสายเก็บตก หัวจิ๊กเหยื่อยางแบบหัวกลมก้านสั้นหนึ่งในซีรีส์ของหัวจิ๊กปลายิ้มจาก AnLure อินเตอร์เนชั่นแนลด้วยขนาดที่จัดอยู่ในรูปแบบของสไตล์ ultralight หรือว่าหัวจิ๊กที่มีน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ รูปร่างลักษณะหัวกลมหลอมเข้าชุดกับตัวตะขอเบ็ดแบบ single hook ก้านสั้นที่มีความแข็งและคม มีให้เลือกใช้งาน ห้า ขนาดตามน้ำหนักที่แตกต่างกันเบาสุดตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า กรัม ศูนย์จุดเจ็ดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดห้า และหนักสุดคือ สอง กรัม หลายๆ คนรู้ดีว่าเหยื่อยางคือทีเด็ดสำหรับการตกปลาหลากหลายประเภท โดยเฉพาะสายงานเก็บตกอย่างงานกระพง แต่มันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้ดีขึ้นได้ ถ้าเลือกใช้คู่กับหัวจิ๊กที่เหมาะสมกับขนาดของตัวเหยื่อยาง เลือกขนาดได้ตามความชอบของทุกคน แล้วอย่าลืมมาแชร์ผลงานกันบ้างนะ หัวจิ๊กเหยื่อยางสไตล์ ultralight หัวจิ๊กปลายิ้มแบบหัวกลมก้านสั้น โดยทีมงาน AnLure อินเตอร์เนชั่นแนล